你好同学们好สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ พบกับเราซื้อน้อยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งกันเลยนะคะมา เราจะเรียนคำศัพท์เรื่องแรกจะเป็นเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่นะคะ เราลองมาช่วยกันอ่านอ่านไปพร้อมกันเลย มาดูคำแรก ตัว C C H อ่านว่าชื่อ ชื่อบวกกับสระอ้าง ชื่ออ้างอ่ะทีนี้ข้างบนตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ของภาษาจีนมีทั้งหมดสี่เสียงนะคะ วิธีการผันก็จะผัน ผันเรียงไปเลยนะลูก เสียงที่หนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่ให้หนูจำเป็นว่า ขับรถไปตรงๆ ขึ้นสะพานนะคะ ขึ้นสะพานแล้วก็ลงหลุมแล้วก็ลงสะพานก็จะกลายเป็นขับรถไปขึ้นสะพาน ตกหลุมลงสะพานก็จะกลายเป็นเสียงหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วิธีการที่จะไม่ให้หนูลืมว่าเสียงสองกับเสียงสี่มันหันทางไหนนะคะอ่ะเรามาดูไปพร้อมกันเลย ทีนี้ ตัวแรกเป็นเสียงสามตัวหลังเป็นเสียงที่เท่าไหร่ลูกเป็นเสียงสามถ้าเสียงสามเจอเสียงสามเมื่อไหร่ตัวแรกจะผันเสียงไปเป็นเสียงที่สองโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้เขาเป็นกฎของวิธีการอ่านออกเสียงนะลูกเรามาอ่านกันไปพร้อมๆกันเลยชื่ออ้างช่างผันไปเสียงที่สองช่าง ฉางอ่านว่าฉางนะลูกต่อไป ซื่อบวกสระอัวซื่ออัว ซัวอ่ะสระอัวก็คือสระอูบวกสระโอกลายเป็นสระอัวนะคะซื่ออัวซัวผันไปเสียงที่สาม ซัว สัวสัวรวมเป็นฉางสัวอ่ะทีนี้มาดู คำที่หนึ่ง อ่ะคำที่หนึ่งนะคะ ตัว F อ่ะห้องอาหารนะลูก ตัว F บวกกับสระอะไร สระอานฟออานฟานอ่ะผันไปมีทั้งหมดสี่เสียงผันไปลูก ฟาน ฝานฝานฟานเราได้แล้วอ่านว่าฟานต่อไปตัวเธออ่ะตัวทีอ่านว่าเธอนะคะเธอบวกกับสระอิงเธออิงทิงอันนี้คือเสียงที่ หนึ่งอันนี้คือเสียงที่สี่อ่านรวมกันเป็นฟ่านทิง跟老师读อ่านตาม老师饭厅一起读一遍饭厅โอเคต่อไปคำต่อไป ห้องอะไรลูก ห้องครัวนะคะมาดูห้องครัว ตัว C H C H อ่านว่าชื่อชื่อบวกสระอูชื่ออูชูเราผันไปพร้อมกันเลย เสียงที่เท่าไหร่ลูกเสียงที่สองชูแล้วก็ฉูคำแรกอ่านว่าฉูต่อไปตัว F for บวกกับสระอาง for อางฟางเสียงที่อะไรลูกเสียงที่สองฉูฝางอ่ะเราเรามาผ่านฟางแล้วก็ฝางรวมเป็นฉูฝางก็เหลอชื่อตูอ่านตามหนังสือลูกฉูฝางโอเค ห้องครัวนะคะคำต่อไป ห้องอะไรเนี่ยเรามาดูซิหนังสือเยอะแยะเลยห้องอะไรคะ ห้องหนังสืออ่าห้องหนังสือมาดูพร้อมกัน ชื่อบวกกับสระอูชื่ออูเสียงที่ไหนลูกเสียงที่หนึ่ง เสียงที่หนึ่งชื่ออูชูโอเคต่อไปฟอบวกกับสระอางฟออางฟาง เสียงเหมือนคำเมื่อกี้เลยไหมเสียงที่สองเหมือนคำเมื่อกี้เลยไหมฟางแล้วก็ฝางรวมเป็นชูฝางแปลว่า ห้องหนังสืออีชิตุยเปียนอ่านไปพร้อมกันชูฝางโอเคคำต่อไปห้องอะไรลูก ห้องน้ำมาดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำ คำแรกอูบวกกับสระเอยอูเอยเวยผ่านไปลูก เสียงหนึ่งสองสามสี่อูเอยเวย เวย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 อ่านว่าเวยโอเคต่อไปตัวที่สอง ชื่อบวกกับสระเอิงชื่อเอิงเซิงเสียงที่ไหนลูกเสียงที่หนึ่งก็เซิงต่อไปตัว J คืออ่านว่า G ใช่ไหมลูก G บวกสระ E กับอัน E อัน E อัน E อันกลายเป็นสระเอียน G เอียนเจียนเสียงที่เท่าไหร่ลูกเสียงที่หนึ่งอ่ะทีนี้เราได้แล้ว อ่านสามคำรวดเลยเว่ยเซิงเจียนก็เหลือชื่อตูอ่านตามหนังสือเว่ยเซิงเจียน一起读一遍卫生间โอเค ต่อไป ห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกมาดูไปพร้อมกัน เคอบวกสระเออเคอเออเคอแล้วผ่านผ่านไปเสียงที่ได้ลูก หนึ่งสองสามสี่เคอเขอเคอเคออ่านว่าอะไรเคอต่อไปเธอบวกกับสระอิง เธอบวกกับสระอิงเธออิงทิงรวมเป็นอันนี้เสียงหนึ่งนะลูกก็กลายเป็นเคอทิง一起读一遍客厅โอเค ห้องอะไรลูกห้องนอนมาดูห้องนอนนะคะ W คืออะไร U บวกกับสระโอ U O O เสียงที่เท่าไหร่เสียงที่สี่ผ่านไปหนึ่งสองสามสี่ โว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 ตัวนี้อ่านว่าโวต่อไปตัว S H ชื่อ ตัว ไอ ตัวนี้ถ้ามาอยู่ผสมกับพยัญชนะที่ออกเสียงตั้งแต่สระอีกับสระอือจะไม่ออกเสียง ไอ นะลูก แต่จะออกเสียงพยัญชนะตัวมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะอ่านว่า ชื่อเราผ่านไปเลยเสียงที่เท่าไหร่ เสียงที่สี่ชื่อสือสือชื่อ รวมเป็น卧室一起读一遍卧室โอเคนะคะ ต่อไป โอ้ยดอกไม้เต็มเลยก็คืออะไรคะ สวนดอกไม้นั่นเองเฮอบวกกับสระอัว เฮออัว ฮัว เสียงที่อะไรลูก เสียงที่หนึ่ง ก็เหมือนเสียงสามัญแล้วเนาะฮวาต่อไป อี พยัญชนะตัว y อ่านว่า e บวกกับสระวัน อีวันยวนเสียงที่เท่าไหร่ลูก เสียงที่สอง อีวันยวนยวน อ่ะ ยวนหยวนก็กลายเป็นฮวาหยวนนะคะ โอเค跟老师读花园เก่งมาก อ่ะ ทีนี้เรามาดู คำศัพท์สถานที่มีเท่านี้นะลูก มาอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบอย่างรวดเร็วนะคะ คำแรก ฟ่านทิง ฟ่านทิง 第二个คำที่สอง ฉูฝางฉูฝาง第三个คำที่สามชูฝางชูฝาง第四卫生间卫生间第五客厅客厅第六卧室卧室第七花园花园อ่ะทีนี้หนูได้คำศัพท์หมดสถานที่หมดแล้วนะลูก หนูก็มาดูใบงาน ใบงานของหนูหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก ทีนี้มันมีคำศัพท์อยู่ข้างบนนะคะคำศัพท์อยู่ข้างบน หนูเอาคำศัพท์พวกนี้มาเติมลงในช่องว่าง ให้ถูกต้อง ให้มัน เอ่อ จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น อ่า นี่ครูยกตัวอย่าง ห้องน้ำไว้ มาดู คำนี้คืออะไร อะไรคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำหนูก็ต้องเลือกคำไหนมา เราซื้ออ่านให้ฟังหนึ่งรอบ คำแรก ฟ่านทิง ชูฝาง ฉูฝาง เว่ยเซิงเจียน ฮวาหยวน เคอทิง 卧室 อ่ะ หนูก็เอา คำว่าอะไร อย่างเช่น เว่ยเซิงเจียน หนูก็เอาคำว่า เว่ยเซิงเจียนมาใส่นะคะ อ่ะถ้าหนูอยากเขียนตัวจีน หนูก็ค่อยๆใช้ดินสอนะคะ ถ้าเขียนตัวจีน ใช้ดินสอเขียนเลย เพราะว่าไง หนูเขียนไปแล้วมันก็จะมีผิดใช่ไหมลูก แต่ถ้าใครยังเขียนไม่ได้จริงๆ ยังเขียนไม่เป็นไม่เป็นไร เพราะว่าครูยังไม่ได้สอนเขียนตัวจีนนะคะ แต่ถ้าหนูอยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการเขียน ดูจากแอปเขียนอักษรจีนตามลำดับขีดก็สามารถเขียนได้นะลูก อ่ามาดูเวลาเขียนก็เขียนบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะคะ เว่ยเซิง เจียน อย่างนี้แค่นี้เอง เสร็จแล้วหนูก็จับคู่เขียนคำศัพท์ให้สวยงามนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ วันนี้พอแค่นี้ลูกเสียเคอร์เลิกเรียนแล้ว บ๊ายบาย ใจเจียน